ยายเจ้าของบ้านเขาขายบ้านให้แกเปล่าวะ
เขาขายให้ผมแล้วครับ แต่ว่าเขายังไม่เซ็นสัญญา
ยายเจ้าของบ้านเขาเซ็นสัญญาขายบ้านให้แกนะ และแกเอามาขายต่อให้ฉัน ฉันจะให้ผลตอบแทนแก สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาบ้าน เอาปะ
ได้โปรดนะนะ ช่วยเลิกกับโตเกียวนะ
ทำไมยังไม่นอน
หิวหิวนอนไม่หลับ
ดึกแบบนี้จะกินอะไร
อยากกินโตเกียวอะแบ้ฝันดีครับ
อืม สงสัยยังไม่ตื่นแฮะ
กินเยอะๆนะรู้เปล่าพี่อะทำได้หลายเมนูแล้วนะไม่ได้แค่ทำเป็นอย่างเดียวล่ะยังอร่อยด้วยกินคำแรกอะถึงก็ต้องร้องเลยอะ
โอ้
ไง อร่อย
ร้อน พี่เมย์พี่ดิน โตขอโทษนะครับวันเนี้ยโตกินไม่ค่อยลงเลยอะ เดี๋ยวยังไงโตไปเรียนแล้วนะ
นี่ฉันทำดีแล้วใช่ไหม ดูสภาพมันดิ ฉันสงสารน้องว่ะ
เธอเลือกแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนที่เธอมาปรึกษาเราอะ เธอก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วนายอะ รู้สึกยังไงที่เพื่อนนาย
ผมก็คบกับมันต่ออะ มันจะเป็นแบบไหนอะ ก็เป็นเพื่อนผมอยู่ดี
ฉันดูใจแคบมากเลยเนาะ
เธอก็มีเหตุผลของเธอนะมิลาน แต่ชีวิต มันต้องใช้ไปเรื่อยๆอะ จะได้รู้ เราก็ไม่สามารถบอกเธอได้หรอกว่าเธอควรเลือกทำอะไรอะ
แล้วทางที่ฉันเลือกให้น้องอ่ะ มันไม่ดี ฉันจะทำยังไงวะ
เป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอ พูดกันตรงๆไปเลยดิ
จากใจคนรักบ้านนะคะ แก่นแท้ของมันเราไม่ได้รักที่วัตถุหรอกค่ะ ฉันก็มานั่งถามตัวเองว่า ฉันเนี่ยรักบ้านหลังเนี้ยเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะความทรงจำไงคะ ความทรงจำที่มีกับบ้านหลังนี้ วัตถุชิ้นโตชิ้นนี้จะมีความหมายได้ ก็เพราะครอบครัวนะคะ แต่สำหรับฉันน่ะ ครอบครัวไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ฉันก็คงต้องไปสร้างความทรงจำใหม่ๆ กับคนที่ฉันรักอะค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือคุณป้าอุ่นนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีกับ กลับมาแล้วเหรอ เพิ่งไปเองนี่ เลิกไวเหรอวันนี้
อ๋อครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายอะครับก็เลยขอตัวออกมาก่อน
กินอะไรหน่อยไหม ถ้าไม่สบายตัว นอนพักเดี๋ยวก็หายนะ แต่ถ้าไม่สบายใจอ่ะ แกอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย ออกไปทำให้ตัวเองอ่ะ มีชีวิตชีวา พี่เป็นห่วงแกนะ
ผมว่าตั้งแต่เกิดมา ไม่มีใครรักผมเท่าพี่แหละ พี่ว่า คนคนหนึ่งอะ ที่เขาดูเหมือนจะสนใจเรา แต่พอวันหนึ่งเขาก็หายไป พี่ว่าเป็นเพราะอะไรเหรอครับ
โต มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลของคนที่ทิ้งเราไปหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะทำตัวให้มีความสุขได้แค่ไหน ดูอย่างพ่อกับแม่สิ ทิ้งเราไปตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร แต่สิ่งที่เราทำได้อ่ะ ก็คือทำให้ตัวเรามีความสุขนะ ดูอย่างพี่สิ เลี้ยงแกมาขนาดนี้ พาแกออกจากห้องเช่า พี่อะโคตรมีความสุขเลย
ความสุขของพี่มีแต่ผมทั้งนั้นเลย โคลสเฟรนด์ของผมตอนนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับใจของผม ที่มีแค่พี่ตามที่เข้ามาได้
อ้าวพอดิน ยืนอยู่ทำไมอ่ะนั่งสิ
ครับป้าอุ่น ป้าอุ่นเริ่มเก็บของแล้วล่ะครับ พอครบเจ็ดวันแล้วป้าก็จะไปเลยเหรอครับ
อืม ลูกป้าคงไม่อยากให้อยู่นาน สงสัยจะคิดถึงป้าแล้ว
คุณป้าจำได้ไหมครับที่เคยบอกว่าอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะฮะ
อืมจำไม่ได้อะ
อ๋อ
ล้อเล่นจำได้สิ
จริงๆ คุณป้าอาจจะไม่ต้องเลือกแล้วก็ได้นะครับ ว่าอยากขายบ้านหลังนี้ให้กับใคร สิ่งที่คุณป้าอยากให้เกิด มันเป็นจริงได้นะครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็ดีสิฉันก็หายห่วง พอดินน่ะก็รีบเดินหน้า ให้มันเป็นจริงซะสิ
ผมมันเป็นคนปากแข็งนะครับกล้ามาพูดกับคุณป้าแต่ไม่กล้าโอ๊ย
ไม่เห็นแข็งนะพ่อดิน
โอ๊ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอครับคุณป้า เจ็บนะครับเนี่ยโอ้โห
ฉันมั่นใจว่าหนูเมียเขาก็อยากจะอยู่กับพ่อดินที่นี่ รีบไปตกลงกับเขาซะสิ ไปสิ รีบไปสิ
ถ้าเขาคิดเหมือนกันแบบนั้นก็คงดีแหละครับ
อืม ไปสิ รีบไปตกลงกับเขาซะ
เอ้า
นาย ดูหนังกันไหม
ฮะ ตอนนี้เนี่ยนะ มีโรงหนังที่ไหนเขาเปิดกัน
ก็โรงหนังห้องนาย
เฮ้ย คุณมาไม้ไหนเนี่ยอย่าทำอะไรผมนะ ผมกลัวนะ
ดูหนังจริงฉันเครียดอ่ะ
แต่ถ้าทำอะไรผมต่อยจริงๆนะ เฮ้ย ผมล้อเล่น ผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณเหมือนกัน เข้ามาดิ
หนังจบแล้วเหรอ
อืม หนังจบมาสักพักแล้ว
ขอบคุณนะ อยู่กับนายอ่ะฉันหายเครียดไปสักพักก็ยังดี
อยู่กันชั่วโมงครึ่งยังดีขนาดนี้ ถ้าอยู่กันทั้งคืนจะดีขนาดไหน โอ้ย
อืมทะลึ่งละ
ไอคนไม่รู้จักบุญคุณ มาตีไหล่ที่ผมให้ซบได้ไงเนี่ย
โหเจ้าไหล่ขอโทษนะอืม
โอ้ย คุณแม่ง เออ เรื่องที่ผมจะคุยกับคุณน่ะ เรามาหารค่าบ้านกันปะ ไม่อยู่บ้านเดียวกัน นี่ผมจริงจังนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน จะได้กลับมาฟังข่าวดีแบบฟินๆ ไหน ได้คำตอบยัง
ช่วงนี้นายดูแปลกๆไปนะ
ไม่รู้หรอว่าแปลกไปเพราะใครอ่ะ
เออ ฉันตกลงที่จะซื้อบ้านกับนายคนละครึ่งนะ
เฮ้ย ต้องงี้ดิ งั้นพรุ่งนี้เราไปบอกบ้าอุ่นกัน อ้าว ป้าอุ่น มีอะไรล่ะครับผมมีเรื่องจะบอกพอดีเลย
ฉันไม่ขายบ้านให้คุณแล้ว เชิญเก็บข้าวของออกไป
เกิดอะไรขึ้นครับทำไม จู่ๆจะไม่ขายบ้านให้อืม
คุณทำแบบนี้กับเราได้ยังไง ถึงเจ็ดวันเป็นเวลาไม่มากแต่ฉันก็มีความผูกพันกับทุกๆคน ฉันรู้เรื่องคุณกับเสียจากหนูมิลานแล้วนะ
แต่ ผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะครับป้าอุ่น
ฉันเซ็นสัญญาขายบ้านให้หนูมิลานไปแล้ว และ คุณออกไป และอย่ากลับมาที่นี่อีก
ป้าอุ่นครับเดี๋ยวก่อน
นาย
ดีใจด้วยนะ เรื่องบ้านอะ ทำสำเร็จแล้วนะ
นายไม่โกรธฉันเหรอ
เธอก็คงมีเหตุผลของเธออะ ฉันเข้าใจเธอนะ
แล้วที่สัญญากันไว้อะ เราจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
อืม เหมือนเดิมดิ
ไม่อะ มันไม่เหมือนเดิมหรอก ฉันรู้ นายเกลียดฉันนะนะ ด่าฉันก็ได้ แต่อย่าทำแบบนี้เลยเว้ย ฉันแม่งแบบ โคตรรู้สึกไม่ดีเลยอะ
คุณอย่ารู้สึกผิดเลย มันก็เป็นเหมือนเกมมาตั้งแต่แรกแล้วอะ แค่วันนี้ผมแพ้ แล้วผมก็ไป
ดิน นายดูดิ ผลลัพธ์ที่ฉันสร้างเอาไว้อะ มันไม่เป็นตามที่ฉันต้องการเลยเว้ย นี่แค่เรื่องตามอ่ะที่ฉันขอไปเลิกกับโตเกียวอ่ะ นายดูดิ น้องยังไม่ได้มีความสุขเลย ฉันเองก็ไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องบ้านอะ ผมเองก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ถ้าผมไม่ไปตกลงกับไอ้เสี่ยนั้นไว้อะ เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก คุณอย่าโทษตัวเองเลย
ฉันได้บ้านหลังเนี้ย มันก็แค่มาดูจริงๆแหละ ไม่ได้ความสุขเลย ขอร้องเลย ได้ฉันนะ นี่ก็
ผมจะด่าคุณได้ยังไงอะ เพราะผมรักคุณไปแล้วอะ
แกจะไปไหน
ก็ไปจากพี่ไง ผมไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว
แกเป็นอะไร
แล้วพี่อะทำอะไรลงไป
รู้ว่าต้องการใช้
ผมไม่ได้ต้องการ power bank ผมแค่ต้องการ
เรื่องของเราเป็นไปไม่ได้หรอก